จังหวัดอุบลราชธานีของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ค่ะ สมเด็จพระเทพนะคะ สวยมากเลย โอ้ ทางนี้มัน มันย้อนแสงเนาะ ทางนี้มันย้อนแสงเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายมาจากด้านหน้าเลยค่ะ อันนี้คือความสวยงามนะคะ นี่ความสวยงามค่ะ เราได้มากราบนมัสการ เอ่อ หลวงพ่อใหญ่อินแปลง ก็ถือว่า เป็นบุญของเรานะคะ เป็นบุญแล้วนะคะ มีความสบายใจในระดับหนึ่ง ค่ะ ก็จะเป็น รถพระราชทานผ้าอาบน้ำฝน รถพระราชทาน เอ่อ เทียนพระราชทานนะคะ อันนี้จะเป็น รถ ถวายเทียนพระราชทานของในหลวงนะคะ ตอนนี้ของในหลวง สวยมากเลยนะคะ เย็นนี้นะคะ ได้ยินว่าเย็นนี้จะมีพิธี ถวายเทียนพระราชทานอยู่ที่วัดแห่งนี้ เพราะว่าวัดแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดพระอารามหลวง ชั้นเอกนะคะ นี่ค่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ จะมองมุมไหนถึงจะมองเห็น เพราะว่าแสง อ่า โอเคนะ นะคะ สวยมากเลยค่ะ เขาก็ประดับตกแต่งสวยงามมากเลยนะคะ ของราชครบ อันนี้นะคะ ในหลวงของเรามีพระชนมายุครบ เจ็ดสิบสอง พรรษานะคะ ก็มีการ จัดงานเพื่อเทิดพระเกียรติ ให้สม ให้สมพระเกียรตินะคะ ตอนนี้เป็นเทียนพรรษาพระราชทานงานประเพณี จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งในหลวงท่านพระราชทาน ทุกปีค่ะจะมีเทียนพรรษา เทียนพรรษาที่ได้รับพระราชทาน มาจากในหลวงนะคะ มาตั้ง มาหลายหลายเป็นเป็นยุคเป็นสมัยมาแล้วนะคะ เป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่สวยงามนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะได้พาไปชมต้นเทียน ต้นเทียนก็จะมีอยู่สองประเภทนะ มี ต้นเทียนประเภทแกะสลัก แล้วก็ต้นเทียนประเภทติดพิมพ์แล้วเทียนพระราชทานเพิ่นเอาเพิ่นเอาเพิ่นเอาไปไหน เอาไปไว้ข้างในแล้วใช่ไหม อ๋อ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ อ่ะ ตุ๊เธอถ่ายรูปให้หน่อย ตุ๊ถ่ายรูปให้เราหน่อย
หา
ทางไหน ทาง ทางไหนทีม เออ ทางนี้เลย ทางนี้ไหม
อ่ะนี่ตรงนี้ตรงนี้
นี่นี่ตุ๊มาอยู่ทางนี้ มาอยู่ทางนี้ เรา เรายืนทางนี้ก็จะเห็นหมดเลย อ่ะ
หนึ่ง มันไม่ค่อยแจ้งอืมมันไม่ค่อยสว่าง
ชัดไหม
อยากสวดมนต์ด้วย ไปถ่ายให้ยายยงยายยง อยากสวดมนต์
ไปถ่ายให้ยายยงดิ
ทำไมไม่สว่าง เมื่อกี้เรามองมันยังสว่างอยู่เลย
ฮะ ฮะล่ะ
ไปสวดมนต์ที่บ้าน
ฮะล่ะแล้วเราบ่นะ
เดี๋ยวออกไปแล้วเดี๋ยว
ฮะ มาติละ
ไป เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปชมต่อกันที่ ทุ่งศรีเมืองค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อไปชมต่อกันที่ทุ่งศรีเมืองนะคะ